สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ช่วงบ่ายนะครับก็ มีลูกค้านะครับจากอำเภอ ธาตุพนมนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับคาวาม่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ NewPius เป็นรุ่นมือหมุนนะครับนี่ครับด้านหลังเดี๋ยวไปดูสินค้ากันนะครับผม
ครับว่าอะไร เต็มตัวเองเลยเครื่องไปอีก
ซื้อมาได้ก็ได้บัตรเดี๋ยวแพมแพมไปใส่ละนี่ครับเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ เครื่องนี้ไปส่งเองนะครับผมไปส่งเองอยู่อำเภอ ธาตุพนมนะครับ บ้านลูกค้าอยู่อำเภอธาตุพนมนะครับผม ห่างจากร้านเราก็ ประมาณ ร้อยกิโลนิดๆนะครับ ถ้าส่งทางไปรษณีย์เนี่ยอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งครับไกลมากๆเลยเอ้ยนานมากๆเลยครับ เพราะว่ามันมันอ้อมนะครับร้านเรามันร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ เครื่องยนต์ก็ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับไม่รวมส่งไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ เอา บัตรเอา มูเรเขาเนาะ
เอาแล้ว
เออปิดปิดดีๆเด้อ ให้มันเรียบๆเลยนี่มันเรียบบ่ดิ บ่เรียบบ่ได้เลยนี่ นะครับมาดูสินค้ากันต่อนะครับ เป็นเครื่องที่สองของวันนี้นะครับ คาวาม่า เมื่อเช้าขาย ตัว ร้อยห้าห้าติดไดสตาร์ทนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อเช้านี้ติดขายตัวติดไดสตาร์ทนะครับสวิตช์กุญแจ ส่งลูกค้านี่ นัดนัดส่งลูกค้าอยู่ที่โพนทองนะครับ แต่ว่าลูกค้ามารับเองนะครับลูกค้าอยู่ไออุดรนะครับ เช้าลูกค้าอยู่แถวอุดรอำเภอกุมภวาปีแต่ลูกค้ามารับเองครับเมื่อเช้านี้ ที่ อำเภอหนองพอกนะครับ ส่วนเครื่องนี้ก็ จะส่งเองครับอำเภอธาตุพนมนะครับผม จังหวัดนครพนม ราคาเครื่อง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับผม สินค้ารับประกันสองปีนะครับ นี่ครับรับประกันสองปี นะครับ ไทยแลนด์นะครับประกอบในประเทศไทยนะครับผม มีเบอร์ service ให้ด้วยนะครับนะครับถ้าเครื่องยนต์มีปัญหา ตัวไหนก็โทรเข้าสองเบอร์นี้นะครับ หรือว่าโทรหาเบอร์เบอร์ร้านก่อนก็ได้นะครับทางร้านก่อน แล้วก็ทางร้านก็จะแจ้งบริษัทให้เขาเข้าไปดูให้นะครับผม นี่ก็มีมอกรับรองนะครับ น้ำมันเครื่องก็ให้เติม เอ่อสอง สองจุดห้าลิตรนะครับ นี่ครับเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำมัน ใส่กรองอากาศด้านหลังให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไปส่งเองนะครับผมก็เลยได้เติมให้เรียบร้อยเลยครับ พร้อมใช้งานนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ ครับ เติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด ให้ นะครับ อืม ยังไม่ขึ้นเลยนะฮะเดี๋ยวให้บาทซื้อมาใส่อีก
ซื้อมาเติมที่หลัง
อ่าซื้อมาเติมอีกให้ติให้อีกนะครับ
เติมล็อกเครื่อง
เพ <laughs> ราะว่านี่ยังไม่ขึ้นขีดเลยครับนี่ ยังยังไม่เห็นน้ำมันเลย
เดี๋ยวเติมล็อกเครื่อง
นะครับเดี๋ยวลองเครื่องให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยว น้ำได้ เดี๋ยวซื้อมาเติมให้อีกนะครับ อ่าเติมผงกันสนิมให้นะครับเรียบร้อย เติมน้ำนะครับ น้ำใส่หม้อน้ำ จังหน่อยไอ้ โอเคครับ ร้อยครับ เดี๋ยวลองเครื่องนะครับทีนี้ คาวาม่านะครับ ร้อยห้าสิบห้า New Plus นะครับ New New Plus รุ่นมือหมุนนะครับ รับประกันสองปีนะครับผม ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม ไฟหน้านะครับ อันนี้ไฟเป็นไฟหรี่อันนี้เป็นไฟหรี่ด้านข้างนะครับ อ่าไฟหน้าครับ โอเคครับ ก็ลองลูกค้าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบัตรซื้อน้ำมันมาใส่เพิ่นได้บัตรเด้อยังไง แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถนะครับ เติมน้ำมันขึ้นรถแล้วก็ส่งลูกค้า อ่า อำเภอธาตุพนมนะครับอำเภอธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัด เนี่ยจังหวัดนครพนม นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ มีตั้งแต่ร้อยสิบนะครับคาวาม่าทางร้านมีร้อยสิบนะครับ ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบห้าร้อยแปดสิบนะครับ มีทั้งรุ่นติดได สตาร์ททั้งรุ่นมือหมุนนะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ อ่าศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ ศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับเบอร์ผมเองครับ ผมรับเอง นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้าครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook YouTube ด้วยนะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ